สวัสดีค่ะ นุ้ย Sononui นะคะ นุ้ยเป็นคนที่อินในเรื่องของ anti aging หรือศาสตร์ชะลอวัยมากๆนะคะ เลยจะให้ความสำคัญในเรื่องของการกินมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะของเรื่องการกินผักเนี่ยจะต้องกินให้ดี และก็จะต้องอร่อยด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับร้านที่นุ้ยจะพาเพื่อนๆไปในวันนี้นะคะ ที่เราจะไปกันเนี่ยขอบอกว่าได้รับรางวัล G Green ด้วย เพราะว่าไม่ใช่แค่อาหารของเขาจะอร่อยอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเขายังใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ที่สำคัญที่นี่เป็น Pet Friendly ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะพาสัตว์เลี้ยงแสนรักไปได้ด้วย เอาล่ะ let's go
I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, so famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in, yeah, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, top of the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. This is me, I still love it.
มัช ชามาเร็วมัชชา
'Cause you all wanna be
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ในร้านแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าดูสว่างแล้วก็สบายตามากๆ เพราะว่าเพดานสร้างแบบ skylight นั่นเองค่ะมัชชารู้จักเปล่า ceiling แบบ skylight แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ก็จะเป็นการช่วยการลดการใช้พลังงาน อีกอย่างหนึ่งนะคะที่นุ้ยรู้สึกว่า amaze me มากๆเลยนะคะ ก็คือการเอาฝาขวดพลาสติกที่เหลือใช้เนี่ยนะคะ เอามาทำเป็นโต๊ะค่ะ ก็คือ top โต๊ะแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก คือเราแทบจะไม่รู้เลยว่าทำมาจากฝาขวดพลาสติกใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการใช้บีทรูทนะคะ เป็นกากบีทรูทเนี่ยมาทำอีกเมนูหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า Veggie Ball ซึ่งเป็นการนำเอากากที่เหลือจากการคั้นน้ำเนี่ยนะคะ มาทำเป็นบอลแบบนี้เลย เรียกได้ว่าเป็นการทำให้เกิดการ zero waste น้อยที่สุดเลยค่ะ
ครับผมอาหารเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะพี่เกดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาหารโอเคป่ะครับ
ขอ จะหมดแล้วค่ะ เมื่อกี้ขโมยไปแบบหลายชิ้นมาก ขอแอบใส่หน้ากากนิดนึงพี่เกดนั่งเลยค่ะพี่เกด
ได้เลยครับผม
วันนี้
ครับขอมาจอยหน่อยครับ
ได้มาเจอพี่เกดแล้ว ตัวจริงเสียงจริง ขอพี่เกดแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม ชื่อเกรซเสกสรรเรพิลมครับเป็น
ค่ะ
เจ้าของคนหนึ่งของ Broccoli Revolution ครับ
ที่จริง Broccoli Revolution นี่คือแบบเราก็ได้ยินชื่อมานานมากนะคะแต่เพิ่งได้มาสาขานี้เป็นที่แรก
ครับผม
ขอแอบเล่าถึงแรงบันดาลใจในการสร้าง Broccoli Revolution นิดนึงได้ไหมคะ
ครับผมโอเคจริงๆ Broccoli เราเริ่มมา6ปีแล้วนะครับอันนี้สาขาที่3สาขาแรกที่สุขุมวิทเปิดมา6ปีแล้วที่แล้วจริง
ค่ะ อืม ค่ะ
Broccoli เราตั้งใจมันเป็นแบรนด์เราจะบอกว่า3สอสุขภาพ
สุขภาพ
สังคมกับสิ่งแวดล้อมจริงๆในโลกนี้ยังมีคนที่ขาดอาหารเยอะมากแต่ว่ายังมีเกิดถ้าเอาเทียบกับคนที่ขาดอาหารกับคนที่คิดทิ้งของเหลือมารวมกันจริงๆในโลกนี้จะไม่มีคนขาดอาหารเลย
สุขภาพสังคม ค่ะ
ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามีคนเหลือเยอะมีคนขาดเยอะ
อืม ค่ะ
ทั่วโลกเลยก็เลยเกิดถ้าเราพยายามเข้าใจสิ่งพวกนี้เราอาจจะสร้างช่วยกันสร้างทั่วโลกนะครับสร้างความพอดีได้
อืม ค่ะอืม
เราดูแลเรื่องวัตถุดิบ วัตถุดิบเขาเรียก minimal process คือวัตถุดิบที่ไม่ได้แปลงรูปเยอะ
ค่ะ
เลยถ้าเป็นผัดไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เส้นมันจะดูแปลกๆว่าเส้นสีมัน
สีม่วง
สีม่วงแล้วมันจะมีเม็ดดำๆเดี๋ยวถ้ามองใกล้ๆ
ค่ะ คืออะไรคะตัวเม็ดดำๆของเขา
คือ เม็ดดำๆคือ chia seed
โอ้ปกติจะไม่เห็นคนเอา chia seed มาใส่นะคะ
ใช่ chia seed แล้วความดำของเส้นก็คือเป็นข้าวกล้องแต่มันเป็นผัดไทยที่มีประโยชน์ด้วยคุณสมบัติของแป้งมาจาก
อืม
chia seed chia seed มีวิตามินมีโปรตีนด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ใช้เต้าหู้แทนที่จะใช้กุ้งนะครับ
อืม นุ้ยเป็นคนที่ชอบการเขาเรียกว่าการกินอาหารให้เป็นยาเพราะว่าเราไม่อยากที่จะแบบแก่ไปแล้วไปนั่งกินยาเป็นกำๆใช่ไหมคะแล้วพี่เกรซมีโปรเจกต์อะไรที่มาดูแลแล้วก็มา
ครับผม ค่อนข้างใช่ ใช่
support ในเรื่องของการแจกจ่ายความสุขผ่านอาหารแบบนี้ด้วยบ้างไหมคะ
มีเยอะเลยครับก็คือส่วนหนึ่งก็คือผมทำมูลนิธิชื่อสติก็คือเป็นมูลนิธิดูแลเรื่องสุขภาพการศึกษาให้เด็กสองกลุ่มเด็กกลุ่มเสี่ยงกับเด็กขาดโอกาสที่เมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
เวลาซื้อน้ำแก้วหนึ่ง9 บาทก็เข้าสติ
อืม ค่ะ
มูลนิธิสนับสนุนตอนนี้เราทำโครงการโควิด Relief ไปร่วมกับการบริจาคอาหารให้ชุมชนทั่วกรุงเทพก็ร่วมกับหลายองค์กรแล้วเราก็มีส่วนในการที่ลูกค้าสามารถซื้อ
ค่ะ ค่ะ
voucher ได้เพื่อได้อาหารแล้วเราก็ส่วนหนึ่งของนั้นเราก็เอาเงินไปซื้อข้าวให้ข้าวให้คนในชุมชนนะครับ
อืม ค่ะ สุดท้ายนี้พี่เกรซอยากจะฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่หรือว่าผู้ที่สนใจที่อยากจะรักษาสิ่งแวดล้อมไหมคะ
ก็ ครับผมคิดว่าจริงๆสิ่งพวกนี้มันเริ่มกับตัวเรานะครับคือเราต้อง
ค่ะ
หลายปัญหาที่เกิดขึ้นหลายอย่างมันคือมันเป็นการร่วมกันหมดคือทุกคนหนึ่งหลอดบวกกับอีกสองหลอดสามหลอดคือทุกอย่างมันเป็นการสะสม
อืม ใช่ค่ะ
วิธีการกินทุกอย่างมันเป็นการสะสม แม้แต่กินเนื้อสัตว์เยอะเนื้อสัตว์เยอะคือ การทานเนื้อสัตว์มันไม่ได้ผิดแต่ว่ามันเหมือนเรากินทุกอย่างเกิน มันไม่ balance เกิดขึ้นจากวัตถุนิยมของเราความต้องการทุกคนต้องกินอย่างนี้อย่างนั้นแต่จริงๆเราสามารถกินความพอดีได้คิดว่าการที่เราจะดูแลหนึ่งสุขภาพดูแลครอบครัวดูสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเราแค่ต้องมีสติในการที่
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งขยะดูแลของคือขวดน้ำขวดพลาสติกมันมีไปดูออนไลน์มีเยอะมากเลยที่ตัวเองช่วยเรื่องเราช่วยได้ผมไม่ใช้หลอดพลาสติกเรามีขวดน้ำของเราที่เราถือไปได้ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
รีไซเคิลของที่บ้านอะไรอย่างนี้มันมีหลากหลายเลยครับผม
ค่ะ อืมลองทำตามกันดูนะคะรับรองว่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะมีส่วนในการรักโลกใบนี้ของเราแล้วก็ดูแลโลกใบนี้ของเราได้แน่นอนค่ะต้องขอขอบคุณพี่เกรซมากๆที่มาพูดคุยวันนี้นะคะ
ใช่ ครับ ครับผมขอบคุณมากเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าเกิดเรารู้จักการกินอาหารอย่าง balance นะคะ ในโลกนี้ก็จะไม่มีคนที่ขาดอาหาร แล้วก็จะไม่มีคนที่กินอาหารที่เกินแล้วก็ทิ้งอีกต่อไปค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นอีกหนึ่ง inspiration สำหรับเพื่อนๆในการใช้ชีวิตประจำวัน รวมไปถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่าลืมติดตามชมสาระดีๆ และวิดีโอใหม่ได้ที่ YouTube Green Thailand และ Facebook กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะเจอกับนุ้ยอีกครั้งในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ